สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ นี้ผมจะมาเอ่ออัปเดตแอปนะครับ ที่ชื่อว่าแอป mglab นะฮะ ว่าหลายคนถามมาว่า เอ่อ ไอ้ ที่เป็นหมุนนะฮะ ที่เป็นกิจกรรมมินิเกมเนี่ย ว่าทำไมห้าวันหมุนได้แค่ครั้งเดียวเองนะฮะ เนี่ยเจอแล้ว ทำไมห้าวันหมุนได้แค่ครั้งเดียวเอง ผมบอกไว้เลยนะครับเอ่อ อย่างแรกนะครับ ก็คือล็อกอินให้ครบห้าวัน จะได้หมุนหนึ่งครั้งนะฮะ สองครับ นำเอ่อ point ด้านบนเห็นไหมฮะ ของผมมีเจ็ดยี่สิบแปดนะฮะ point สิบ point เท่ากับ ticket หนึ่งใบครับ ticket หนึ่งใบคือใช้ต่อการหมุนหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีเงินอยู่ ไม่ใช่เงินสี่แต้มพันเจ็ดยี่สิบแปด ก็คือห้าสิบแต้ม เออห้าร้อย point เนี่ยห้าร้อยแต้มเหมือนกันแหละห้าร้อยแต้มแล้วกัน อะไรก็ได้ คือแลกได้ห้าสิบนะ สำหรับเพื่อนๆเฮ้ย เงินหมดเนี่ยเอ้ยเนี่ยเงินโทรศัพท์กด ขี้เกียจเติมนะฮะบอกเลยครับคำเดียวครับว่าแอปนี้ช่วยคุณได้ฮะ ครับเลยครับนี่ครับคอยครับ ไปสิ เอา กดอีกทีครับคอยครับกดเข้าไปที่เมนูคอยฮะ นี่ครับเน็ตมันช้าเหลือเกินครับ เร็วสิ วัยรุ่นใจร้อน นี่ครับ เลื่อนมาครับด้านล่างนะครับ กดนี่แหละครับผม redeem ฮะ ล่างสุดเลยครับ เร็วๆอ่านี่ครับ ก็ผมจะเติมเงินให้ดูกันเลยดีกว่าว่าแอปนี้แจกอีกแล้วฮะ เนี่ยครับ กดเข้ามาผมเติม เอ เอส แล้วกัน กดเลยฮะ redeem แน่ใจไหมที่จะแลกบัตรกำนัลใบนี้ผมแน่ใจซะยิ่งกว่าแน่ฮะ นี่ครับกดโอเคครับจะมีรูปเอ่อหัวอะไรนะหลอด อ่า ไม่ต้องแชร์หรอกดูจะดูเลขแล้วเลขอะไร บอกไว้ก่อนว่าครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะครับดูเลยฮะผมแลกมาหลายครั้งมากครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆเอาหมายเลขตรงพินนะครับอย่าบอกว่า พี่ผมแลกแล้วไม่เติมไม่ได้ครับไปเติมโค้ดหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วก็ดูวันหมดอายุก็อีกนานนะครับเนี่ย ก็นั่งพิมพ์ครั้งที่แล้วไม่รู้ฮะไปนั่งจด เติมให้เห็นกันเลยครับว่า นี่ฮะสี่เหลี่ยมครับอย่าลืมกดสี่เหลี่ยม เนี่ยครับรู้เบอร์ไม่ต้องไปโทรนะฮะ เงินของคุณ มีเหลือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยเจ็ดสิบหกดูไงสองร้อยห้าสิบยังไงครับข้อความเข้าแล้วคุณได้เติมเงินห้าสิบบาท Your New Balance เนี่ยเป็นไง ขอบคุณแค่ตกลงครับนี่เปิดให้ดูกันเลย นี่ครับให้ดูอีกทีฮะ ไปสิเออ เป็นไงครับ You have top up fifty baht and your new balance is one hundred seventy-five point one one baht and valid until อะไรปล่อยแม่ง เนี่ยฮะเติมกันนะครับอุ้ย เป็นไงครับแอปนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้ชมคลิปแรกของผมนะฮะอยากจะมา หาเงินแบบง่ายๆแบบนี้ครับโหลดเลยครับผม mglab ครับบอกไว้ก่อนนะผมไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรของเขาเลยนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆโหลดมานะฮะ โหลดมาฮะ บอกได้เลยว่าโหลดมา โหลดมาจาก Play Store หรือว่าจะกด ลิงก์ข้างล่างผมก็ได้นะครับ จากนั้นครับ เพื่อนๆโหลดมาแล้ว เนี่ยเลยฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เอ่อพอเพื่อนๆโหลดมาแล้วนะฮะนี่เพื่อนๆจะเห็นช่องให้ใส่ เอ่อรหัสเชิญเพื่อนนะฮะ ผมให้เพื่อนๆใส่เลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ทันทีสามสิบ coins ก็คือใส่รหัสนี้เลยครับ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดเก้าสี่ นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหกแปดเก้าสี่ นะฮะหรือว่าฟังไม่ทันเนี่ยผมจะ อ่าลงไว้ด้านล่างนะครับผม ย้ำนะครับต้องใส่รหัสนี้แล้วก็ต้องใส่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใส่ถือว่าพลาดนะครับผม ก็ แค่นี้ครับแล้วก็เพื่อนๆก็มาหลักเกณฑ์การสะสมเหรียญเพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปเก่าของผมได้นะฮะกดไปที่ช่องผมเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าครับผมจะนำคลิปเจ๋งๆกว่านี้มาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันฮะ